โลภะปัตถัมพิกาเมตตา เมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก ทำไมพระบรมศาสดาทุกศาสนา จึงเน้นย้ำให้มนุษย์อยู่กันด้วยเมตตา เพราะความเมตตาเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ ไม่ว่าจะเมตตาต่อสิ่งใดบนโลกใบนี้ ความเมตตานั้นจะเป็นเครื่องทำให้เรามีความสุข เมื่อได้เห็น ได้ยิน ความปรารถนาดีของเราที่ส่งต่อให้กับผู้อื่น มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีความสุข โลกใบนี้ก็จะน่าอยู่ เพราะมีความเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุน ทุกชีวิตแสวงหาความเมตตา ดังนั้นเราควรเป็นจุดเริ่มเล็กๆ ในการส่งต่อความเมตตานี้ให้กับผู้อื่น ส่งต่อความเมตตานี้ไปยังทุกคนที่เรารู้จัก ให้ความเมตตานี้ไปอยู่ในทุกๆที่ ทั้งผู้ให้และผู้รับก็จะมีความสุขที่ยิ่งใหญ่ ขอความเมตตานี้ยังคงอยู่บนโลกใบนี้ตราบนานเท่านาน